สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอี๊ด โปงลางพูดชัดเลิกต่อว่าทิดสมปองได้แล้วจากกรณีที่เกิดดราม่าประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่แม่ปองได้มีโอกาสไปออกรายการช่องของ YouTube คุณอี๊ด โปงลางเป็นรายการนั่งคุยกันทานอาหารกันตามสไตล์พื้นบ้านเป็นกันเองซึ่งเป็นภาพส่วนหนึ่งในรายการที่อี๊ดนำมาลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของตนเองภาพนั้นเผยให้เห็นช็อตที่แม่ปองกำลังนั่งกินส้มตำพร้อมกับมีสาวสวยนั่งตักและรายล้อมอยู่รอบๆล่าสุดเมื่อวันที่สิบมกราคมหกห้าทางด้านอี๊ด โปงลางสะออนได้โพสต์ข้อความชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งโดยได้ขอโทษอาจารย์สมปองพร้อมขอโทษ เอฟ ซี ของอดีตพระมหาสมปองด้วยยันไม่มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงช่วงสาวนั่งตักตนเป็นคนให้น้องผู้หญิงแกล้งหยอกอาจารย์สมปองเป็นการเล่นมุกสร้างสีสันในรายการซึ่งอาจารย์สมปองไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ